คนเมือง channel วันนี้จะพามาดูของสวยๆงามๆนะคะ วันนี้จะแนะนำว่าพลอยแบบไหนโดนไฟได้พลอยแบบไหนโดนไฟไม่ได้นะคะสำหรับช่างที่ เข้ามาเป็นนายช่างใหม่ๆเนาะบางทียังจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับพลอยนะคะแต่ถ้าท่านใดที่เป็นช่างอาชีพอยู่แล้วเขาก็จะมีประสบการณ์ประสบการณ์นะคะว่า จะจะทราบว่าสิ่งอ่าพลอยชิ้นไหนโดนไฟได้พลอยชิ้นไหน จะโดนความร้อนไม่ได้นะคะวันนี้ก็จะมาให้เกร็ดความรู้กับน้องๆ ที่เป็นนายช่างรุ่นใหม่เนาะ เรามาสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่ นะคะที่ยังไม่ไม่ไม่ทราบ เกี่ยวกับพลอยสีสวยๆเนาะเป็นเครื่องประดับ เพราะว่างานช่างนี่เราเราไม่ทราบเลยนะคะว่าวันไหนเราจะได้งานอะไรลูกค้าจะมอบหมาย งานประเภทไหนให้เรานะคะ อันนี้จะเป็นพลอยแท้ ทั้งหมดนะคะ อ่าอันอ่าเม็ดแรกนี้จะเป็น พลอยทับทิม ทับทิมนี้ก็แท้นะคะแต่เป็นจะเป็นเจรไนหลังเบี้ยเนาะ เจรไนหลังเบี้ย ทับทิมก็มีข้อ ควรระวังนะคะเพราะว่าบางทีบางบางเม็ดที่ผ่านความร้อนมาแล้วก็อาจจะทนไฟเนาะเวลาโดนความร้อนสีเขาจะไม่เปลี่ยนนะคะ แต่ว่าเม็ดไหนถ้ามันเป็นพลอยสด มันก็จะโดนไฟไม่ได้นะคะเพราะเพราะว่าถ้าถ้าโดนความร้อนเกินถ้าโดนนิดๆหน่อยๆสีอาจจะไม่เปลี่ยนนะคะ แต่ว่า ถ้าโดนความร้อนมากๆความร้อนที่สูง พลอยอาจจะเปลี่ยนสีได้นะคะ แต่ถ้าอย่างนี้เนาะบางทีเราฝังไปเลย แล้วก็เอาไปขัดชุบ เงินธรรมดา จะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าน้ำยาชุบเงินจะจะไม่ร้อนแต่ถ้าชุบทองขาว แนะนำว่าควรจะหัว ไว้ก่อนนะคะเพื่อเราเพื่อจะเซฟพลอยเนาะอันนี้มันเป็นแบบเตยก็ง่ายหน่อยนะคะแล้วก็ไปชุบตัวเรือนให้เป็นทองขาวก่อนแล้วค่อยมาใส่พลอยทีหลังนะ เพื่อว่าพลอยจะได้ไม่เปลี่ยนสีเพราะบางทีลูกค้าเขานำพลอยมาเนาะ จะได้ไม่มีปัญหา ตามมานะคะเราต้องเซฟพลอยตัวนี้จะเป็นหยก อันนี้หยกเนื้อแก้วเลยนะคะหยกเม็ดนี้สีสวยนะคะ เนื้อเขาจะเป็นแก้วเลยเนาะ นี่หยกแท้นะคะ ตัวนี้ก็หยก แต่ว่าสีเขาจะเข้มหน่อย หยกก้อน อันนี้ก็ของพม่า ส่วนใหญ่จะมาจากทางแม่สอดนะของเรา ตัวนี้ก็เข้ม หยก ก็ดูเหมือนเนื้อเขาจะแข็งแต่ไม่แข็งนะคะ ไม่ทนไฟนะ โดนไฟไม่ได้นะคะ หยกนี้จะโดนไฟไม่ได้ ถ้าเกิดว่าลูกค้านำแหวนที่มีหัวพลอยเป็นหยก มาตัดไซส์แก้ไซส์ให้น้องๆที่เป็นนายช่างนะคะ แกะพลอยออกก่อนนะคะ อันไหนที่มันเป็นกระเป๋อเนาะ แกะได้แกะ แกะไม่ได้ใช้การผ่านะคะ แล้วค่อยเชื่อมไปทีหลัง อย่างตัวเรือนตัวนี้จะเป็น อ่า เป็นแบบแกะลายเนาะ อันนี้นายช่างก็ยังไม่ได้หัวนะคะ อันนี้มาให้ดูน้องๆดูก่อนนะคะ การผ่าเราก็จะผ่าตรงนี้ ตรงนี้นะ ผ่า ผ่า แล้วก็ง้างมันออกนิดหน่อยเพื่อนำพลอยออก เพราะบางทีเราปาด ปาด ปาดไปแล้วถ้ามันมันเสี่ยง มันเสี่ยงที่ ที่หยกจะแตก เพราะบาง บางเม็ดเราไม่รู้ความหนาความตื้นเนาะ แต่ถ้ามันหนาอย่างเงี้ย กระเปาะมันหนาอยู่ เราก็สามารถปาดได้ แล้วก็เอาเม็ดออก แต่ถ้าเม็ดไหนมัน มัน มันปาดกระเปาะไม่ได้ให้ผ่านะคะ ผ่า ผ่าแล้วก็ค่อยเชื่อม เชื่อมแล้วก็ค่อย ค่อย ค่อยใส่เม็ดเข้าไปใหม่เนาะ แล้วก็ทำ ทำไซส์ ทำขนาด บางทีลูกค้าต้องการให้มาเพิ่มไซส์ ลดไซส์ แหวนนะ อืม แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นพลอยเนื้ออ่อน ตอนนี้ที่มีก็คือเหลือ เหลืออะมิทิ อันนี้จะเป็น amethyst เป็นพลอยสีม่วงนะคะ พวกพลอยเนื้ออ่อนนี่โดนไฟไม่ได้นะคะ อันนี้ถึงถึงเป็นพลอยแท้นะ แต่ก็เขาจะมีความอ่อนมาก เขาจะไม่มีความแข็ง มันจะเป็นพลอยเนื้ออ่อนพวกอ่า amethyst citrine อ่า แล้วก็สีฟ้าฟ้า aquamarine อะไรพวกนี้ที่พลอยเนื้ออ่อนนะ จะโดนไฟไม่ได้เลย เวลาลูกค้าต้องการแก้ไซส์ เราก็ต้องต้องนำพลอยออกก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นพลอยของจันทบุรีเลย ทับทิม อันนี้ก็ เราก็ต้อง save พลอยนะคะ เพราะว่ามีเจียระไนเราไม่ทราบว่ามันมีรอยร้าวด้านในไหม เพราะไม่แน่ใจนะคะ ในการแกะก็ต้องระวังนะ เราต้องส่องเช็คดูก่อนว่าพลอยมีรอยร้าวรอยแตกไหมนะคะ มีรอยบิ่นไหม เวลาเรารับงานจากลูกค้ามานะ เราต้องดูก่อน ต้องให้ลูกค้าดูก่อน บางทีลูกค้าเขาซื้อมานานเนาะ เขาเก็บอาจจะ ไม่ดีอย่างเงี้ยมันมีรอยร้าวรอยบิ่นตรงไหนเราต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนเนาะ หรือว่าที่ลูกค้านำนำตัวเรือนที่มีพลอยมาแล้วก็ต้องส่องก่อนว่าเราแกะแล้วมันจะชำรุดจะเสียหายไหมนะคะเพื่อ save ตัวในช่างเองนะ อันนี้ อันนี้ไพลินไพลินนี้จะโดนโดนไฟได้เนาะ อ่าไพลินนี้จะมีความแข็งไม่เป็นไรไพลินนี่จะแข็งเหมือนกับนิลเลยนะคะ จะโดนไฟได้ตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่สีไม่ค่อยเปลี่ยนแต่ตัวสีเขียวกับสีแดงเนี่ยต้องระวังนิดนึงบางทีเราไปจุ่มเราฝังไปเรียบร้อยละเอาไปจุ่มน้ำยา อ่าชุบละแต่สีมันค่อนข้างจะเปลี่ยนจากสีสวยๆอ่ะเนื้ออ่อนๆอย่างเงี้ยเนื้อแก้วแบบเนี้ย กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีเข้มเลยนะคะพอลงน้ำยาเนี่ยสีมันเปลี่ยนแล้วบางทีลูกค้าก็จะบอกโอ้ไม่ไม่ใช่เม็ดเดิมแต่จริงๆมันเม็ดเดิมแหละแต่ว่าเราเราไม่ทราบไงเราไปจุ่มน้ำยานะคะ มันก็จะเกิดปัญหาตามมานะต้อง save ตัวเองด้วยนะคะสำหรับนายช่างรุ่นใหม่ๆนะ อ่านี่คือการแบ่งปันประสบการณ์อ่าและก็ข้อข้อแนะนำดีๆให้สำหรับน้องๆที่มาเป็นนายช่างรุ่นใหม่ๆนะคะ เพราะบางทีอาจจะไม่ทราบเนาะ ก็ขอเป็น เป็นแรงบันดาลใจให้แบ่งปันความรู้ให้ นะคะจะได้สร้างชีวิตตัวเองจะได้ไม่พบเจอปัญหาอุปสรรคยุ่งยากในชีวิต ในอาชีพนะคะ อันนี้จะเป็นพลอยเอ่อเขาเรียกว่าโป่งขาม โป่งขามนี่มันจะเป็นคำว่าขามทางเหนือนี่มันจะมันเหนียวแต่จริงๆมันไม่ได้เหนียวอย่างชื่อนะคะความเหนียวของเขาก็คือความขลัง พุทธคุณของพลอยนะคะแต่พลอยตัวนี้โดนไฟไม่ได้นะ แตกนะคะ สวยๆอย่างนี้แตกเลยนะ เนี่ยโป่งขามเม็ดนี้สวยมาก เดี๋ยวนี้ก็หาไม่ค่อยได้นี่เป็นของลำปางแท้เลยนะคะ เพราะเราจะเลือกจะเลือกแต่พลอยสวยๆให้ลูกค้านะนี่โป่งขาม โดนไฟไม่ได้นะคะ ถึงเขาเป็นหินก็จริงแต่ว่ามันโดนไฟไม่ได้เนาะ
โดนความร้อนมาเป็นผงเลย
โอ้จุนเลยนะคะโดนความร้อนนี่เข้าไปเป็นจุนเลยนะคะ แต่ตัวนี้ของดีเมืองกาญจน์สติกเกอร์ยังอยู่เลย นินนี่ของเมืองกาญจน์จะดีที่สุดนะคะ สวย ดำเงา แข็งไอตัวนี้ทนไฟ นี้ทนไฟ มีความแข็งแข็งเทียบกับสิบเลยนะคะ ความแข็งของเขานี่ เนี่ย มันวับถ้านิลเมืองกาญนี่มันวับเลยนะคะโดนไฟได้ ตัวนี้โดนไฟได้ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่าจุ่มลงไปในน้ำร้อนๆนะถ้าสมมุติมีการแก้ไซส์ทำอะไร เราเผาเผาแล้วก็พอร้อนปุ๊บต้องวางทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีถึงไปจุ่มน้ำนะ เผาปุ๊บโดนไฟปั๊บระเบิดตุ้มเลยนะคะ บุ้มเลยนะ <laughs> บุ้มเลยใช่ไหมในในช่าง ตัวนี้เดี๋ยวให้ในช่าง test ให้ดู มันทนไฟยังไงนะคะตัวนี้โดนไฟได้แต่ตัวอื่น test ไม่ได้นะ ลอง test ให้น้องๆดูนะป๊าป๊า เผาให้ในช่างทดลองเลยเผาให้ดู นี่นะนิลแท้ๆนิลเมืองกาญนะเม็ดนี้นะ เม็ดเดียวนะ นี่ นี่ แต่อย่าไปจุ่มน้ำทันทีนะเนี่ยเขาโดนไฟได้ไม่เป็นไรโดนกี่รอบก็ไม่เป็นไรแต่ต้องเย็นแล้วมาโดนเย็นแล้วมาโดนนะ
ต้องรอให้มันเย็น ถ้าเป็นนิลเทียมมันจะแตก
อ่า เนี่ยแต่อย่าไปจุ่มน้ำนะมันจะระเบิดตุ้มตามนะต้องวางพักไว้ สมมุติว่าเราผ่าแหวนให้ลูกค้าจะทำไซส์วางไว้ก่อนห้านาทีสิบนาทีค่อยจุ่มน้ำนะบอกลูกค้าจะเย็นเย็น ตัวนี้จะเป็น ไม้กลายเป็นหิน ใครเคยเห็นไหมคะ ไม้นะบางทีแรกๆเขาจะเป็นไม้และกลายเป็นหิน เขาเรียกว่า อ่าถ้าทางเหนือเขาเรียกตาไม้สักอ่ะ
ตาเสือ
อ่าตาเสือแต่ถ้า ภาคกลางอ่ะป๊าป๊า
แคทไอ
Cat ฮะ
เอไอ
Tiger Eye นะคะตัวนี้จะเป็น Tiger Eye this one is a tiger eye นะ is a มาจากไม้กลายเป็นหินนะคะตัวนี้แข็ง ทนไฟโดนได้ไม่เป็นไรนะคะอันนี้เราฝังเรียบร้อยละไม่เป็นไรจะมีการแก้ไซส์ก็ไม่เป็นไรนะคะอ่า ทำเล็กทำใหญ่ได้ ตัวนี้ก็คือตัวนิล นิลนี้แข็ง ทนไฟเนี่ยนิลเมืองกาญจะสวยอย่างนี้นะคะ แต่ถ้านิลนิลนิลเทียมนี่โดนไฟไม่ได้นะแตกเหมือนกันนะคะต้องนายช่างที่เป็นนายช่างใหม่ก็ต้องต้องดูแยกให้ออกด้วยนะว่าอันไหนเป็นนิลแท้นิลเทียม อ่าบางทีมันจะเป็นนิลนิลกระจกอะเนาะอันนั้นโดนไฟไม่ได้เปาะเลยนะคะโดนไฟปุ๊บแตกตับเลยนะ เพราะว่าอันนี้มาแชร์จากประสบการณ์จริงๆเพราะว่า เราไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะไม่ได้ไปจ่ายค่าเรียนเพื่อเรียนมาแต่เราได้มาจากประสบการณ์จริงๆผ่าน ผ่าน ผ่านเหตุการณ์จริงๆมาเลยนะคะ ในในช่างมีประสบการณ์ไหมคะกับนิน เล่าให้ฟังหน่อย
น่าจะมีนะจำไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่ไอ้ที่มันเป็นหัวสร้อยลูกค้าไง
อ๋อดินเทียมมี
นินเทียมเพราะบางทีเราแยกไม่ออกเนาะเราไปในช่างใหม่ๆนะเราแยกไม่ออกเนาะลูกค้าบอกว่าเผาเลยเผาเลยนี่อ่าอย่างเงี้ยแต่อันนั้นคือเจ้าของเขาอนุญาตนะคะเพราะเราก็ไม่มั่นใจใช่ไหมเราก็กลัวแตกเจ้าของบอกเผาเลยเผาเลยไม่เป็นไรรับผิดชอบโอ้ยแตกระเบิด มันเทียมนะคะบางทีลูกค้าเขาไปซื้อมาแล้วก็อาจจะไปเจออ่า เจอ
นี่ยังร้อนอยู่เลย
เจอ อ่าเจอเจอร้านที่เขาไม่ไม่บอกความจริงเนาะแต่ของเรา
นี่ห้ามใช้มือจับนี่ยังร้อนอยู่
แต่ของเรานี่จะใช้ความจริงใจตรงไปตรงมานะคะ แท้คือแท้ไม่แท้ต้องบอกลูกค้านะคะเพราะอย่างนี้ เราถึงต้องเลือกทุกอย่างทุกเม็ดนี่สวยหมดแท้หมดแต่เราต้องเซฟนะคะต้องบอกลูกค้าว่าอันนี้อันนี้เป็นพลอยสดนะอันนี้พลอยเผาเก่าอันนี้พลอยบ่อใหม่เราก็ต้องต้องศึกษานะคะสำหรับนายช่างรุ่นรุ่นใหม่ๆนะ เอามาแบ่งปันประสบการณ์ก็หวังว่า ทุกคนเนาะจะได้ความรู้จากจากเกร็ดเล็กน้อยๆเล็กๆน้อยๆที่จากร้านเล็กๆที่เราผ่านประสบการณ์มากมายหลายปีมามาเนาะเผื่อใครที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว จะได้ไม่เจอปัญหานะคะเพราะว่างานชิ้นหนึ่งบางทีเรารับมาเนี่ยร้อยบาทสองร้อยบาทแต่พอมาเจอปัญหาพลอยเม็ดหนึ่งบางทีหาไม่ได้ไซส์ไม่มีสีไม่เหมือนโอ้มันปวดหัวยุ่งยากนอนไม่หลับนะคะ เนาะ ค่ะก็อยากแบ่งปันให้น้องๆรุ่นใหม่เผื่อมีโอกาส เข้ามาเจอคลิปดีๆประสบการณ์ดีๆ คำพูดจริงใจตรงไปตรงมานะคะไม่มีไม่มีกั๊กนะอยากให้อยากให้เอานำไปใช้กับชีวิตได้จริงๆอะค่ะสำหรับน้องๆที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยากเป็นนายช่าง นะคะ เพราะว่าแต่ละอย่างมันไม่ได้สำเร็จมาวันเดียวเนาะเราก็ผ่านประสบการณ์มาก็ไม่มีครูบาอาจารย์เขาก็ไม่เคยบอกเรานะอันนี้โดนได้โดนไม่ได้เราก็มาเจอเองเหมือนกันนะคะยิ่งยิ่งมรกตโดนขนาดลงหม้อตืดยังไม่ได้เลยนะคะเพราะเราเราผ่านจุดนั้นมาแล้วเนาะแต่ดีโชคดีว่าบนเส้นทางนี้เราเจอแต่ครูบาอาจารย์ดีๆผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงในวงการเดียวกันน่ะก็แบ่งปันประสบการณ์ให้เราเราก็ได้มาจากครูบาอาจารย์มั่งได้จากมาจากประสบการณ์จริงมั่งได้มาจากรุ่นพี่ที่ทำมาก่อนแนะนำเรามั่งนะคะเราก็มาเรียนรู้พวกนี้เพราะมันไม่มีโรงเรียน ที่จะสอนเราถึงเขาสอนเขาก็บอกไม่ได้ทั้งหมดเนาะก็มันต้องมีเวลาจำกัด เราก็ต้องมาเรียนรู้หาวิชา หาประสบการณ์เอาจากหน้าโต๊ะหน้างานจริงๆจากคนเขาเป็นจริงๆอะนะนะคะ ค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็นำไปปรับใช้กับงานของตัวเองที่กำลังจะจะเริ่มต้นทำเนาะสำหรับนายช่างรุ่นใหม่นะเพราะว่านายช่างรุ่นเก่าๆก็อาจจะจะทราบแล้วเนาะเพราะว่าเขามีประสบการณ์ผ่านผ่านเส้นทางนี้เดินบนเส้นทางนี้มาโชคโชนแล้วนะคะสำหรับน้องใหม่ๆที่กำลังก้าวเข้ามาก็เป็นกำลังใจให้ต่อสู้ต่อไปอย่าท้อมันท้อไม่ได้เนาะบางทีเราก็ยังมีภาระที่จะต้องทำนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้นะ เป็นอีกหนึ่งเสียงหนึ่งกำลังใจให้สู้ต่อไปนะคะ นายช่างทำยังจ้า
สร้อย
เหรอโอเคขอบคุณนะคะวันนี้